โอ้โห หนังสือเล่มนี้เก่าจัง ฝุ่นหนาเตอะเลย เธอชอบเมคอัพของฉันป่ะ ว้าย มาถึงตาฉันบ้างละ อีฝุ่นเต็มหน้าฉันหมดเลย เอ๊ะอาจารย์ไปแล้ว ฉันก็เลยแต่งหน้าได้อย่างสบายใจชม <laughs> ไปอาจารย์กำลังมา จะต้องล้างเครื่องสำอางออกให้หมด พฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้จริงๆ รูปของฉันกลายเป็นตุ๊ดซี่ไปแล้วอะ นี่เป็นฝีมือของใคร เติมสีชมพูให้หน้าดูมีเลือดฝาดหน่อยดีกว่า เฮ้ย นี่มันฝันบ้าบออะไรกันล่ะเนี่ย นักศึกษาแต่งหน้าในห้องเรียนอย่างนั้นเหรอ ห้ามเอาเครื่องสำอางมาที่มหาลัยอีกเด็ดขาด ทำไมล่ะคะ ทำไมกันล่ะ ฉันจะแอบเติมหน้าตอนที่อาจารย์หันมองไปทางอื่นนี่ ทาสีอะคริลิกสีคาราเมลบนตลับแป้ง ปั้นดินเบาสีเดียวกันให้เป็นขนมรังผึ้งแบบใน Squid Game ปั๊มรูปดาวลงไป แล้วก็ติดขนมลงบนตลับแป้ง เอ๊ะ นั่นแป้งเหรอ ขอทาหน่อยได้ป่ะนะ ไม่ได้ เอาคืนมานะ เงี้ยวตลับแป้งแตกแล้ว เธอแพ้ ว้ายคริสตี้สวยแล้วไงโจมตีด้วยน้ำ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  เพื่ออะไรกันเนี่ยฮะ อรุณสวัสดิ์ครับ มีเครื่องสำอางไหมฮะ ไปเข้าไปได้ มีเครื่องสำอางไหม เข้าไปได้ นายน่ะเข้าไปเลย เอ๊ะ อะไรกันล่ะเนี่ยคราบลิปสติกอย่างนั้นเหรอ มาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ปัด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 งงแด้บาทนี่ นี่ดูนี่สิเธอ ลิปสติกสีโปรดของฉันเลยล่ะ <laughs> ว้าวว้าว งั้นฉันจะเริ่มจากสีพีชก่อนก็แล้วกัน ฉันขอสีที่มันจี๊ดจ๊าดกว่านี้หน่อยได้ปะ ได้จัดไปเลย ขอบใจมากนะ โอ้ยโคตรโคตรจะเหนื่อยเลยอะ เธอฉันขอดื่มน้ำบ้างได้ปะ ได้สิ ขอบใจมากจ้ะ ฉันหิวน้ำมาตลอดคาบเรียนเลย นี่พวกเธอ อาจารย์ขอน้ำบ้างได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะได้ อาจารย์เอาไปทั้งขวดเลยค่ะ ใช้คัตเตอร์กรีดตัวอักษรออกจากกระดาษ ทาสีบนกระดาษโฟมโดยใช้แม่แบบที่เจาะไว้ ทิ้งไว้ให้สีแห้ง แล้วนำไปหุ้มกระป๋องสเปรย์ย้อมผม หุ้มฝาโดยกระดาษโฟมสีดำ อ้าวน้ำมันไม่เห็นจะออกมาเลยนี่สงสัยว่ามันจะหมดละมั้ง <laughs> สีนี้ก็ดูเหมาะกับอาจารย์ดีนะ ล็อกเกอร์ของฉันน่ะเจ๋งที่สุด โอ้ว้าวฉันก็อยากจะแต่งหน้าให้เสร็จภายในพริบตาบ้างจังอะจ่ายสดงดเชื่อนะครับคุณผู้หญิง ก็ได้ค่ะงั้นก็เอาไปเลยค่ะ เอ๊ะนั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่กล้าได้ยังไงไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนี้ โอ้ได้ผักกับเขาสักทีที่นี่ก็กินได้แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตอนนี้ไม่มีใครมองฉันอยู่ งั้นก็ทาลิปสติกดีกว่า ทากาวร้อนบนปอกลิปสติกให้นูนโค้งขึ้นมาห่อด้วยกระดาษฟอยล์แล้วติดฉลากเมนทอสที่ปริ้นออกมา กรีดร่องตรงรอยฝาต่อ เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแฮะนั่นมันอะไรน่ะฮะ อ๋อต้องลิปให้หมด นี่ด้วย ทั้งหมดนี้เลย โอ้ยสงสัยว่าฉันจะกินเยอะเกินไปหน่อย ฉันคงกินเมนทอสต่อไม่ไหวแล้วล่ะห้ามเอาอาหารเข้ามาในห้องเรียนอีก ยายมอลลี่นายขออาจารย์ดูหน้าหน่อยสิห้ามแต่งหน้าในวิชาของอาจารย์นะฉันอุตส่าห์เสียเวลาแต่งหน้ามาตั้งนานแถมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยด้วยซ้ำ นี่ไม่ต้องร้องไปหรอกนะมอลลี่จ๋าเอานี่ไปสิก็ฉันไม่อยากจะกินขนมนี่โถเอ้ยมันไม่ใช่ขนมดูดีๆสิอุ๊ยแผ่นสำลีนี่ ขอบใจมากนะ มาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเนาะ ขอบใจมากนะที่ช่วยฉันน่ะ ในทวีปแอฟริกามีทั้งหมดอยู่55ประเทศ ค่ะ น่าสนใจจริงๆเลยเชียวปะจิโถที่นี่มันไม่ใช่ร้านทำเล็บนะ แต่จะห้ามฉันไม่ให้ทำไม่ได้หรอก ทาสีรองพื้นบนขวดยาทาเล็บ รอให้สีแห้งแล้วติดฉลากลงไป ฉันน่ะมักจะมียาทาเล็บติดตัวเสมอแหละ <laughs> นี่เลิกทำบ้าๆก็ได้แล้ว นั่นมันยาทาเล็บหรือว่าอะไรกันแน่ อ้าว น้ำยาลบความผิดอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมอาจารย์ถึงทาเล็บได้ล่ะคะเย้ยรีบเพ่นก่อนดีกว่าเรา หวัดดี ขอตรวจเครื่องสำอางหน่อย ไปเข้าไปได้ หวัดดี มีเครื่องสำอางไหม นั่นอะไรนะฮะ เอามานี่เลยนะ โถ ก็แค่แป้งทาหน้าเองค่ะอาจารย์ หยุดหยุดขอตรวจก่อน นี่อะไรนะฮะ ก็แค่พวงกุญแจเองค่ะอาจารย์ เอ๊ะ เครื่องสแกนนี้มันพังหรือยังไงกันเนี่ย เย้ ฉันทำสำเร็จแล้ว <laughs> วาดลวดลายสควิดเกมบนตลับลิปบาล์ม EOS เปล่าๆ ด้วยสีอะคริลิก ใส่ตะแกรงเข้าไปในฝา เติมสีผสมเครื่องสำอางลงไปในลิปบาล์ม แล้วนำไปละลาย เทลงไปในฝา พอมันแข็งตัวดีแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันวาดรูปสามเหลี่ยม แล้วเติมลิปบาล์มสีขาวลงไปในร่อง ปิดฝาแล้วติดพวงกุญแจก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ทาปากได้ละ โอ้เจ๋งเป้งดีจังเลยเธอ เรียบร้อยแล้วจ้ะ มากับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะแม่นาง เฮ้ยอะไรกันน่ะ การแต่งหน้านี่น่าสนุกดีจังเลยเนาะ เอาล่ะ ถึงฉันจะแต่งหน้าให้ตัวเองไม่ได้ แต่ว่าฉันนั้นแต่งให้กับตุ๊กตาได้นี่นา เริ่มจากตาก่อนเลยก็แล้วกัน รูม่านดวงตารูปหัวใจสวยจึงสะพรึงสุดๆเลยอ่ะ ศาสพจน์คือคำกล่าวหรือข้อเสนอซึ่งถือได้เป็นที่ยอมรับ หรือเป็นความจริงในตัวเองโดยชัดแจ้ง ทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่าฮะลาลาเอาโน้ตบุ๊กออกมาดีกว่า แต่ที่จริงมันไม่ใช่โน้ตบุ๊กหรอก <laughs> ทาสีอะคริลิกสีเงินบนตลับอายแชโดว์ทั้งสองด้าน ปิ้นรูปคีย์บอร์ดและหน้าจอออกมา แล้วนำไปติดด้านใน แล้วติดโลโก้บนฝา ทาอายแชโดว์นิดนึงดีกว่าฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ๊อุ๊อะไรกันอะขอดูโน้ตบุ๊กของเธอหน่อยสิ ได้ปะค่ะค่ะได้แน่นอนค่ะอาจารย์ ขอบใจมากนะ ไปๆกลับไปนั่งที่ได้แล้ว แต่ก็แปลกจังเลยแฮะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลยนี่ไร้ประโยชน์สิ้นดี เอากลับคืนไปเลย โถโออายแชโดว์ของฉันปังไปนานหมดแล้ว รากที่2ของ A บวกรากที่2ของ B เท่ากับรากที่2ของ C บาบาร่าเธอบ้าจี้หรือเปล่าอะโอ๊ยหยุดนะฉันกำลังยุ่งอยู่ไม่เห็นหรือก็บอกให้หยุดไง ได้เลยนายวอนหาเรื่องเองนะนี่ส่งมือมาหน่อยนายจะต้องเติมความสดชื่นซะหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะกลิ่นนั่นมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ อ่ะเอาไปเลยจ้ะฉันให้นายนะ ใครเอาน้ำหอมเข้ามาในห้องเรียนของฉันเนี่ยฮะ อ๋อนายนี่เองสินะได้เลยครับผมงั้นก็เอาเกรด F ไปกินเลยครับ